โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมากับช่อง McKaby เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูนะฮะ กับเกม Star Wars Lego นะฮะ หรือ Lego Star Wars The Skywalker Saga นะครับ ก็น่าจะเป็นซีรีส์ของอ่า Skywalker นะครับผมแบบ คือที่ผ่านๆมาอ่าซีรีส์ของ Lego เนี่ยเขาก็จะทำออกมาเป็นแบบแนวสไตล์เหมือนเกมเด็กใช่ไหมครับ แต่รอบนี้เขาค่อนข้างเปลี่ยนรูปแบบใหม่ครับ แบบเกมมันดูจริงจังขึ้นนะแล้วก็แบบว่าดูแอคชั่นเยอะขึ้น แล้วก็ดูแบบก็คือใช้มุกเดิม แต่ว่าระบบการเล่นอ่ะดูดีขึ้นครับ มันจะไม่ค่อยดูเหมือนเกมเด็กสักเท่าไหร่นะ แล้วก็ได้รางวัลดีนะ แบบขายดีคนพูดถึงเยอะมาก เยอะกว่าที่ผ่านๆมาของซีรีส์เลโก้ทั้งหมดเลยนะ แบบออกมาดูดีเลย เดี๋ยววันนี้จะไปเล่นให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไปกันเลย เนี่ยมันจะมีแบบหลายภาคปะแบบเหมือนเหมือนซีรีส์ในหนังเลยอะแต่ว่าตอนนี้มันให้เล่นแค่อะไรอะ episode หนึ่งนะเฮ้ยเราก็ต้องเล่นแต่จริงๆทำไมจริงๆมันน่าจะให้ไป episode หนึ่งเลยนะแต่ทำไมมันอยู่ๆมันก็ไปให้สี่แต่ว่าเราจะเล่นที่อันนี้ก่อน
I have a bad feeling about this.
หืมเนี่ยดูสิคือถ้าเป็นแบบ Star Wars Lego แบบหรือว่า Lego ในภาคยุคก่อนๆมันก็คงจะไม่มีอะไรแบบเนี้ยแบบเอาไงต่อขึ้นดาวอ่าฮะขึ้นลง B นี่คือแบบกดอีกทีหนึ่งเหรอคือแบบมันดูแบบมันดูจริงจังขึ้นกว่า Star Wars ทุกๆภาคอะแบบขับก็คือแบบจอยสั่นอะเอออ่าฮะลงที่นี่แหละเนี่ยมันมีความเป็นแบบบุคคลที่สามอะคือที่มันผ่านมามันก็จะประมาณแบบซูมออกเหมือนเกมแบบแนวแอคชั่นแบบเล่นสองคนใช่ปะเนี่ยมันก็จะ feel ประมาณแบบเหมือนเกมเล่นบุคคลที่สามอะ
Welcome, Ambassadors. I am T C fourteen at your service.
เนี่ยถ้ากด L ลงไปก็จะเป็นแบบแนววิ่ง
We are greatly honored by your visit, Ambassadors. This way, please.
เนี่ยมีความแบบเดินตามฉากก็คือจะต้องเดินวิ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่ฟันได้โอ้ยความแบบ
I still have a bad feeling.
ความต่อสู้แบบดูดูดีอ่ะ
Don't center on your anxieties, Obi-Wan.
เฮ้ยขอโทษ
Keep your concentration here and now, where it belongs.
But Master Yoda said I should be mindful of the future.
But not at the expense of the moment.
อันนี้กด A ค้างไว้นะเหมือนประมาณแบบหยิบของ
Be mindful of the living force, young Padawan.
ปลาใช่ปะ เราก็กด
Yes, Master.
เครื่องเออดีดีดี
This way, Ambassadors.
เฮ้ยได้ทุกอย่างเลยเหรอเฮ้ยเลิศอะดูมีความเป็นแอคชั่นมากกว่าเกมสมัยก่อนอะแบบหน้าตาตัวละครก็ดูดูโง่เหมือนเดิม <laughs> ไปไปไป เนี่ยเห็นไหม มันมีแบบ มันดูมีอะไรขึ้นเยอะอะ จริง ดูดี ดูดี ดูจริงจังขึ้นอะ เห็นว่ามันมีทุกแพลตฟอร์มเลยนะ แบบทั้ง พี ซี Nintendo Switch อันนี้คือผมเล่นใน Switch นะ แล้วก็มีทั้ง PlayStation สี่ แล้วก็ ห้า ด้วย แล้วภาพก็คือแบบสวยอะ ไม่ได้แบบ
Make yourselves comfortable.
ไม่ได้เหมือนเกม port เกมอื่นๆ
My master will be with you shortly.
ที่แบบของพี สี่ แล้วก็ มาของ Switch อะไรเงี้ย
How do you think this trade viceroy will deal with the Chancellor's demands?
คือก็อย่างว่าคือ Star Wars มันก็ถ้าภาพ drop drop เกินไปเหมือนพวก The Witcher ก็คงไม่ไหวเนาะ
These Federation types are cowards.
ทางนี้ข้างล่าง โอเค
That didn't sound trivial.
เฮ้ยเครื่องดาบอย่างโหด
Dioxys. We need to get out of here.
เก็บเงิน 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 เฮ้ย บังอาจนะ อีพวกชั่ว อิช เฮ้ย เป็นไงล่ะ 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 โอ้โห แม่งอย่างเท่ อืม เมืองบังอาจ อืม อืม อืม
So much for the negotiations.
A lightsaber should make short work of that blast door.
Or we could simply fight our way around it. How should we proceed, Master?
คือ อ๋อ โอเค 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 เก็ต เดี๋ยว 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 อ่า โอเค ก็คือกรีดเป็นรูปอะไรก็ได้ว่างั้นเถอะ อิช อันนี้ เมื่อกี้กด X ได้อ่ะ นี่ไง ก็คือท่าจับ เอ้ย เพราะมันเท่าไหร่ก็ได้นี่
Over there. It's an invasion army.
We have to get down to the planet and warn the Naboo.
Let's go.
<laughs>
Jar Jar, we need to find somewhere safe and warn the Naboo of this invasion.
แบบ มีปงมีป่าไปอีก
But the most safest place would be Otokonga.
ใช้พลังจิตได้เรื่อยๆเลยเหรอ
It's a hidden city.
จริงเด้ ดูดิมีความแบบสวยแบบเดินเดินแล้วมีควงดาบ lightsaber อย่างเงี้ย มีด่านใต้น้ำไปอีก เออเออเอาเหรียญมาให้หมด โอ้โห เหรียญเยอะมาก เยอะกว่าเดินเก็บอีกอะดาบยาวเวอร์อะเย็บ อันนี้ อือหือเออ มันสามารถเล่นได้สองคนนะ เนี่ยพอเวลาเรากดสตาร์ใช่ปะเนี่ยมันก็จะมีทางขวามือบอก press any button to another controller to join ก็คือมันสามารถเล่นได้สองคนนะครับ ตะลุยเนื้อเรื่องไปด้วยกันได้ เอาเหรียญมา ไม่รู้เอาไปทำอะไร แต่เก็บให้หมด คือในภาคที่เราแล้วอ่ะ จริงๆอะผมก็แบบเล่นซีรีส์เลโก้อื่นนะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าไอเหรียญพวกนี้เอาไปทำอะไร คือเล่นเล่นได้แบบเล่นแป๊บๆแล้วก็หยุดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ถึงกับแบบจบทุกภาค ไม่ไม่จบสักภาคเลยพูดง่ายกว่า
Leave that to me, sir.
อ๋อให้เปลี่ยนตัวเหรอ ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง อุ้ย อุ้ย ต่อยเตะ จาจาเหรอ <laughs> ท่าวิ่ง นี่คืออะไรอะลง อ๋ออ๋อโอเค get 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 easy
You're so crazy going to planet Core. Here's a Yusabongo.
อะไรอะ
Don't worry, the Force will guide us.
สู้เหรอ
The Force? Oh, no, no, no.
อ๋อเนี่ย
Quick, shoot!
เย็ด
Misa should have stayed in Otokunga.
เวอร์มาก
We need this creature out of the way. Shoot it, Obi-Wan.
เออเจ้าหลบ โอ้โห แบบ ซี จี เวอร์ เฮ้ย นั่นคืออะไรอะลบ
We're gonna get caught.
เหอ
There's always a bigger fish.
เรียบร้อย ชนะ
We're losing power. Stay calm. We're not in trouble yet.
You're nuts! Why do you thinking we's in trouble?
หุย feel คือดีอ่ะ
Power's back.
Monster's back!
Full speed ahead.
เจ้าปลาโง่แกทำให้ฉันดูแย่
We told you the planet Core was bad bombing!
ตายไปซะ เจ้าปีศาจทะเลทั้งโง่ มันคือฉลามใช่ปะหรือว่ามันคือตัวอะไรสักอย่าง มัน feel มันคล้ายๆเหมือนจระเข้ผสมกับ ไม่รู้ <laughs> นะแล้วก็มีอีกตัวนึงมาแดก เออ แล้วเดี๋ยวก็มีตัวอีกตัวนึงมาแดกอีกทีนึง
I see our friend is hungry again.
<sighs> ถึงแล้ว
No, wait! Mmm, this seems lovely.
We must find the queen.
Ah, victory. Oh, oh, ah, ah, stupid chair.
ไม่รู้ในในหนังน่าจะไม่มีอย่างเงี้ยหรอก อันนี้มันเหมือนแบบแบบเอาฮานะ แต่ถ้ามีถ้ามีในหนังก็คือฮาไม่ไม่ใช่หนังซีเรียสเลยอย่างนั้นนะเฮ้ยมี challenge ด้วย มีอัปเกรดด้วยเหรอ เฮ้ย จริงดิ คือผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าภาคอื่นอ่ะมันมีอัปเดตไหม มันมีแบบอัปเกรดตัวละครไหมอะไรเงี้ย แต่ว่านอกจากตัวละครเยอะแล้วยังมีอัปเกรดอีกเหรอ แบบเฮ้ยเกมมันทำดีนะอย่างเงี้ย แบบอาจจะมีของซ่อนอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าสมมติว่ามีเวลาเล่นใช่ป่ะอุ้ยดูดิดูผิวน้ำเว้ยขนาดแบบเล่นในสวิตนะยังทำสวยเลย ถ้ามีเวลาก็แบบจะต้องแบบเดินหานู่นนี่นั่นนะ แบบน่าจะแบบเล่นนานอะผมว่าเกมนี้เล่นนาน <coughs> นี่แค่แบบ episode แรกนะ ของภาคแรกใช่ปะเออมันมันมีทั้งหมดหกภาคหรือเปล่าวะ เมื่อกี้เหมือนเห็นเยอะกว่าหกภาคนะ แต่ว่าเท่าที่รู้มันมีหกนี่ เอ้ย บังอาจนัก บังอาจนะพวกแกเอ้ย เอ้ย ล็อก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 ให้หมด เฮ้ยเจ็ด <laughs>
Safe now?
I believe so. But who do we have to thank for our rescue?
We're ambassadors for the Supreme Chancellor. It's urgent that we make contact with the Republic. Do you have transports?
In the main hangar. This way. You're the guy's bomb bag. Stay close.
The Queen is not safe here. We must take her to the Republic on Coruscant immediately.
ควีนคือวิ่งเร็วมากเนี่ยขนาดใส่ชุดยาวนะ โอ้ย
More droids.
ฉากสวยอะ ควีนไม่ต้องห่วง เอ้ยอุ้ย <laughs> ขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเธอนะควีน นี่เนี่ย อ้าว นี่เนี่ย <laughs> ปาใส่หัวควีนกันกระเด้งโดนศัตรู ไอ้เหี้ยโคตรจี้เลย <laughs> จะถามว่าจะ continue story ไหม
This is Her Royal Highness's ship.
อย่างเงี้ย ก็แปลว่ามันจะไม่ได้กลับมาถูกปะ เฮ้ยมียิงโดรนด้วยเหรอ มันใกล้เข้ามาแล้ว แต่เราจะยิง <laughs> โดนไหม เฮ้ยแจ๋วว่ะ คือดีอ่ะ สวยอ่ะ เออ เกมแม่งดีนะเนี่ย มอสเอสปาหรอ
Wait! Her Highness commands that I go with you. She's curious about the planet.
Usa are Yusa.
I'm Padme, one of the Queen's handmaidens.
This is not a good idea. But if the Queen wishes it. Now we need to find a mechanic selling the parts we need. Let's ask around.
เฮ้ยขอโทษ ดูแมปสิ โอ้โห แมปใหญ่อีกแล้ว ให้ตายเถอะ เฮ้ย แค่นี้ก็ถือว่าใหญ่นะ สำหรับแบบหนึ่งด่านอะ นี่ทำอะไรได้ ต่อย เฮ้ยมีปืนโหเกมแม่งเหยื่อเกมยิงคือปืนบุคคลที่สามเออดีอุ้ยแล้วตัวเนี้ยโหมีระบบ action ไปอีก
Unusually strong with him. That much is clear.
He deserves better than a slave's life.
The boy tells me you want to sponsor him in the race.
Well, I've acquired a pod in a game of chance. I wager my new racing pod against, say, the boy and his mother.
No pod is worth two slaves.
The boy, then.
จริงด้วยฉากขี่ยานมาริโอคาร์ดไปอีก <laughs>
Remember, concentrate on the moment. Feel, don't think. Use your instincts.
I will.
May the Force be with you.
แบบ สาม ดี มากอะก็คือกด บี วิ่ง โอ้โหขับเร็วมาก เดี๋ยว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 มันมีมุมที่แบบดูง่ายกว่านี้ไหม คืออย่างนี้มันยากอะโอ้ใครมันจะไปเล่นได้วะโอ้ยคือแบบ หรือว่าในเรื่องก็คือเราแพ้ปะไม่รู้ดิคือแบบไม่ได้ดูอะเฮ้ยแต่แบบมีความแบบ ไม่รู้อะว่าในหนังอะคือมันแข่งกันเร็วขนาดไหนแต่ว่ารู้สึกแบบเนี่ยคือมันเร็วมากแม่งเร็วกว่า Need for Speed อีกคือก็คือขี่ยานอะนะเอ้ยจ้าเอ้ยจ้านี่เป็นไงล่ะไม่ค่อยชนแล้วเป็นไงเปล่าหรอกเมื่อกี้คือช่องมันแคบเฮ้ยรู้สึกแบบหวือหวาแบบนี่สินะ Star Wars นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเริ่มเก่งแล้วเริ่มเป็นแล้วไงที่หนึ่งต้องเป็นของเรานาคินสู้เขาพาคินเอ้ยไม่ใช่อนาคินพูดผิด
No!
อะไรอะเกิดอะไร ขึ้น
Never gonna win unless I reattach it.
วายอ๋อมีฉากแบบนี้ในหนังด้วยเหรอไม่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 เราขับแบบปกติก็พอ Speech เอ้ยเอ้ยกูจะชนไหมเนี่ย <laughs> ไม่ชนว่ะเฮ้ยแม่งแจ๋วแจ๋วว่าแจ๋วเฮ้ยสนุกอ่ะคือชอบอ่ะ โหอานาคินแม่งโคตรโหด เอ้ย ชนนะ เอาจริงเมื่อกี้ก็คือพัง <laughs> จะชนะแล้ว ใช่เปล่า ดูไม่ออกว่าเราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ คือตอนนี้คือแบบพะวงกับการขับอย่างเดียวเลย อ๋อที่สอง รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย เราต้องชนะ เดี๋ยวเจอของใหญ่ คือจอยสั่นหนักมาก เฮ้ยที่หนึ่ง ที่หนึ่ง นี่บังเอิญหรือเกมมันบังคับ <laughs> ชนะว่ะ เป็นเป็นไงล่ะ เจออนาภาคินเข้าไป คิดว่าน่าจะตามฉาก จริง โอ้ไม่ได้อนาภาคิน
It's time for us to leave Tatooine. Let's hurry back to the ship.
You mean I get to come with you?
อันนี้ทำอะไรอ่ะมันทำอะไรเมื่อกี้
In your starship?
ปาระเบิด เดี๋ยวเราพอเท่านี้ก่อน ตอนแรกก็คิดว่าแค่จะแบบรีวิวแล้วก็เล่นแบบขำๆแบบแป๊บๆจบอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเล่นไปเล่นมาเฮ้ยแม่งสนุกอ่ะ เออชอบ ก็ถ้าใครที่สงสัยหรือผมพูดอะไรผิดหรือเข้าใจอะไรผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม มีอะไรก็เข้ามาแชร์หรือว่าเข้ามาแบบตอบคอมเมนต์กันได้นะครับ แบบมาแชร์ว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย คือผมอาจจะไม่ได้ติดตามซีรีส์แบบ Star Wars สักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะแบบงูงูปลาปลานิดนึง <laughs> โอเค ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอัพคลิปต่อๆไปเกมใหม่ๆให้ได้ดูกันนะครับผม โอเค วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย